ยางลบโดยคุณนิ้วกลม ทุกครั้งที่เราทำผิด มันจะกระซิบกับเราเสมอว่า ไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะ หากต้องเลือกระหว่างการซื้อดินสอสักแท่ง หรือยางลบสักก้อน หลายคนคงเลือกซื้อดินสอก่อนยางลบ เพราะถ้าไม่มีดินสอเลย ยางลบคงต้องชะเง้อรออีกนานกว่าจะได้ลงมือทำหน้าที่ของมัน การสร้างสรรค์ย่อมมาก่อนการแก้ไข ก็จริงดังว่า ทว่าเมื่อเริ่มใช้ยางลบแล้ว เราจะพบว่า กระบวนการสร้างสรรค์กับการแก้ไขนั้นดำเนินไปควบคู่กัน เขียนแล้วลบ ลบแล้วเขียน วนเวียนจนงานชิ้นนั้นสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ เมื่อมองในมุมนี้ การลบออกก็สำคัญต่อการสร้างสรรค์ผลงานไม่แพ้การต่อเติมเสริมแต่ง ยางลบจึงสำคัญไม่แพ้ดินสอ บนโต๊ะของนักสร้างสรรค์ สถาปนิก นักคิด นักวาด นักเขียน หรือนักเขียนคนใดไม่มียางลบ เราจะพบความอลหม่านบนหน้ากระดาษ มีร่องรอยการขีดฆ่าวุ่นวาย เพราะไม่มีใครสร้างสรรค์สิ่งใดได้ โดยไม่อาศัยการแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่า นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทั้งหลายที่เราใช้สอยกัน ล้วนผ่านการลบมาไม่น้อยไปกว่าการลากเส้นสร้างสรรค์ กระนั้นก็ตาม คุณครูศิลปะมักสอนนักเรียนที่ยังไม่มั่นใจในการเขียนรูปว่า อย่าลบบ่อย แต่ให้ค่อยๆร่างภาพนั้นขึ้นมาอย่างที่คิดไว้ในใจเสียก่อน แล้วจึงค่อยตกแต่งต่อเติมทีหลัง เพราะถ้าเขียนไปลบไป ก็ไม่ต่างอะไรกับการก้าวก้าวถอยถอย งานก็จะพลอยไม่เสร็จ เมื่อเริ่มต้นลงมือวาดรูปหรือทำงาน เราต่างคาดหวังว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ พอขีดเส้นเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยก็อดไม่ได้ที่จะลบแล้ววาดใหม่ แก้มาแก้ไปก็มักจะถอยกลับไปที่กระดาษเปล่า ในช่วงต้นของการทำงานจึงควรวางยางลบไว้ไกลๆ ยังไม่ต้องนึกถึงการแก้ไข แต่ควรใส่ใจกับการสร้างสรรค์ เพราะการหมกมุ่นกับการแก้ไขมากเกินไป จะทำให้มือและสมองเกร็ง จนไม่กล้าสร้างอะไรขึ้นมา หลายคนพบปัญหานี้ในช่วงเริ่มงาน เกรงกลัวคำวิจารณ์จนไม่ได้ลงมือทำ กลัวเจ้านายติจนไม่กล้าริเริ่ม กลัววาดไม่สวย เลยไม่ยอมวาดสักที ยางลบจึงควรทำหน้าที่ในเวลาที่ถูกที่ควร ไม่ว่าจะเป็นยางลบของเรา หรือยางลบของคนอื่นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขให้ก็ตาม หากยางลบทำหน้าที่เร็วเกินไป รีบแก้ไขเกินควร จะเกิดความปั่นป่วนในการทำงาน ทำให้งานช้า คนไม่กล้าและไม่มั่นใจ ยางลบไม่ได้มีไว้เพื่อเตือนเราว่า จงทำให้สมบูรณ์แบบ ตรงกันข้าม มันบอกกับเราว่า ไม่มีการสร้างสรรค์สิ่งใดที่ไร้ที่ติ เพราะฉะนั้นจึงต้องมียางลบอยู่บนโลกใบนี้ การเริ่มลงมือทำสิ่งใดก็ตาม ย่อมมีข้อผิดพลาด จุดบกพร่องให้แก้ไข คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย หากอยากริเริ่มทำสิ่งใดแล้วไม่แน่ใจ ให้ลองหันหน้ามามองยางลบ แล้วคุณจะพบความมั่นใจจากมัน มันจะกล่าวคำสั้นๆในความเงียบ ที่มีเพียงนักสร้างสรรค์ผู้หาญกล้าเท่านั้นที่จะได้ยิน มันจะส่งเสียงสนับสนุนคุณว่า ลุยเลย อย่ากลัวผิด พลาดไปก็แก้ไขได้ และทุกครั้งที่เราทำผิด มันจะกระซิบกับเราเสมอว่า ไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะ ยางลบที่วางอยู่บนโต๊ะของผู้คนมากมาย และที่เรียงรายกันนับร้อยนับพันในร้านเครื่องเขียน โรงเรียนและห้างสรรพสินค้า เป็นเครื่องยืนยันกับเราได้เป็นอย่างดีว่า ความผิดพลาดยังเป็นของคู่มนุษย์ปุถุชน โลกนี้ไม่ได้มีเรานั่งลบคำผิด ลบทิ้งแล้ววาดใหม่ หรือแก้ไขผลงานอยู่เพียงผู้เดียวสักหน่อย หากมองไปที่โต๊ะใครแล้วไม่เจอยางลบ เราก็จะพบการลบอยู่ดีบนแป้นคีย์บอร์ด ปุ่ม Delete และฟังก์ชัน Undo ยังเป็นเครื่องยืนยันที่ดีถึงความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์เรา ยิ่งอายุมากขึ้น เรายิ่งใช้ยางลบน้อยลง น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่า เราผิดพลาดน้อยลง หรือเราไม่ยอมแก้ไขในสิ่งผิดมากขึ้นกันแน่ ผู้ใหญ่บางคนก็อายที่จะหยิบยางลบขึ้นมาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง จึงมักใช้น้ำลายลบคำผิด หมกความผิดนั้นไว้ แม้ยางลบจะมีวันแก้ไขและลบความผิด แต่บางความผิดก็ลบไม่ได้ สำหรับเรื่องใหญ่จึงควรชั่งใจให้ดี หากเปรียบชีวิตตอนเกิดขึ้นมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ว่างเปล่า แต่ละคนคงใช้เวลายืดยาวไปกับการวาดภาพลงบนกระดาษแผ่นนี้ให้สวยงามที่สุด วาดแล้วลบ ลบแล้ววาด ผู้ที่ใช้เวลากับการลบน้อย ย่อมมีเวลาให้สร้างสรรค์ภาพวาดอันสวยงามนั้นมากขึ้น ตรงกันข้ามกับคนที่ลบแล้วลบอีก กระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต ภาพที่วาดก็อาจจะยังไปไม่ถึงไหน จึงควรคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะลากเส้นในชีวิตแต่ละเส้น ถ้าลากได้ดีอย่างใจก็ไม่ต้องเสียเวลาลบแก้ไขแล้วลากใหม่อีก ถ้าลากแล้วยังไม่ถูกใจก็ต้องลบใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระดาษพานจะเน่าเอาได้ อย่างไรก็ดี เมื่อผิดพลาดแล้ว แก้ไขย่อมดีกว่าการดันทุรัง ลากเส้นเบี้ยวๆนั้นต่อไป โดยไม่สนใจยางลบ เพราะยิ่งลากยาว ยิ่งลงเส้นหนัก ก็ยิ่งลบยาก เมื่อคิดจะลบเส้นหนักๆนั้น ก็อาจฝากริ้วรอยเลอะเทอะเปรอะหน้ากระดาษ หากชีวิตเป็นเช่นภาพวาด การถอยออกมาดูไกลๆ ย่อมทำให้เห็นจุดผิดพลาดที่ต้องแก้ไขชัดเจน เมื่อวาดไปได้สักพัก จึงควรถอยหลังออกห่างจากกระดาษแผ่นใหญ่แผ่นนี้ เพื่อที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที ไม่ก้มหน้าก้มตาวาดภาพใหญ่ภาพนี้จนเพลินเกินไป คงจะน่ารักดี หากมีใครสักคน วางยางลบเอาไว้ที่หัวเตียง เพื่อเตือนตัวเองให้สำรวจตรวจสอบภาพวาดชีวิตที่ได้คิดได้ร่างเอาไว้ในจินตนาการ ได้ลองหันกลับไปมองภาพที่ได้วาดมาแล้ว และคิดว่าจะต้องแก้ไขอะไรบ้าง มีสิ่งใดที่เบี้ยวออกนอกเส้นทางบ้างไหม แล้ววางแผนใช้ยางลบ ลบความผิดพลาดในแต่ละวันทุกค่ำคืน เพื่อที่จะตื่นมาวาดภาพต่อไป วาดให้สุดฝีมือ
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ